ขอกราบถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูป ด้วยความเคารพยิ่งครับ วันนี้เช้านี้ก็มาพบกับอาตมาภาพพระอธิการวัฒนาฉันทโกเจ้าวาดวัดบ้านเชียนบนตำบลสักขุดอำเภอชลบุรีจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ก็ <coughs> นำธรรมะมาสื่อความหมาย ในเรื่องของนรกสวรรค์ตอนที่สอง ก็มาฟังกันนะ คนกำลังติดตามอาตมาก็ เยอะพอสมควรนะที่จะเข้ามา รับชมรับฟังแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่อาตมาจะทำคลิป เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาในเรื่องของนรกสวรรค์นี่แหละ <coughs> เพราะเรารู้ไว้มันก็ไม่เสียหายโยม สิ่งใดที่เราไม่รู้เราก็จะรู้ใช่ไหมล่ะ พุทธเจ้าบอกว่าให้เรียนรู้เท่าทัน ความโกรธก็ก็จะได้ไม่โกรธ รู้เท่าทันความ คิดก็จะได้ไม่คิดไปทางที่ถูก คนที่ยังไม่เคยฟังก็ เจริญพรเข้ามาฟังนะโยม อ่าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้อาตมาด้วยในช่องช่องแดงเนี่ยเขาเรียกช่อง YouTube ก็เข้ามา รับชมรับฟัง เพื่อที่เพื่อที่เราจะได้รู้นะ รู้ว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยมันมีนรกจริงไหมบางคนก็สงสัย เรื่องถัดต่อไปก็จบจากเรื่องนี้แล้วก็อาตมาก็จะนำเรื่องของ อะไร ตายแล้วไปไหนตายแล้วเกิดไปไหนแต่มันมีพระเทศหลายรูปแต่ ก็มีนะแต่ไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่ก็จะได้นำมานะ อาตมาก็จะ <coughs> ก่อนจะกล่าวก็ขอให้พูดเรื่อง นรกสวรรค์ในพระไตรปิฎก นรกสวรรค์ในพระไตรปิฎกนะมันไม่ใช่ว่ามันมันไม่ใช่ในคัมภีร์ อย่างอื่นนะโยมเพราะว่า เรื่องนรกสวรรค์เนี่ยมันจะมาจากพระไตรปิฎก ท่านบอกว่านรกหรือสวรรค์นี่เป็นเรื่องใหญ่ เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่อง ยากอยู่แล้ว ท่านยังจำกัดขอบเขตด้วยว่าให้พูดในพระไตรปิฎก ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา นะให้พูดในพระไตรปิฎกก่อนจะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา มีเรื่อง ที่ควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวผู้พูด นะ แล้วก็ เรื่องที่จะพูดในแง่ของพระพุทธศาสนาว่า มีความสำคัญแค่ไหนเพียงไร ญาติโยมกดติดตามอาตมาไว้เลยนะ ฟังไปเรื่อยๆนะกดติดตามไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปก็ขอเจริญพร แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่เข้ามารับชม ขออนุโมทนาบุญนะ แล้วก็ฝาก ฝากบุญฝากงานด้วยโยมนี่ก็บุญเข้ากายศาสตร์แล้ว โยมมี จะทำบุญอัฐิงุนฉลองอัฐิ ขอฝากงานด้วยนะ โยมที่มีงานที่จะทำบุญฉลองอัฐิหาพ่อแม่น่ะทำบุญอุทิศกุศลผลบุญยังไม่ได้พระนักเทศ ยังว่าได้พระนักเทศก็โทรมาโยม อ่าใน ช่องแดงของอาตมานี่แหละเราก็มีเบอร์โทรข้างล่างนั่นแหละข้างล่างคลิป โยมก็โทรเลย โทรมาติดต่อไปแสดงธรรม อ่าหนึ่งธรรมาสสองธรรมาสสามธรรมาสอ่าโยม เทศเสียงเนี่ย ถ้าเทศสองธรรมาสนี่เป็นพุทธาวิสัชนา เทศหนึ่งธรรมาสก็เป็นอานิสงส์ อ่าเป็นอานิสงส์แล้วก็เชิญวิญญาณ อ่าอาตมาก็เตรียมเชิญวิญญาณแต่ถ้าถามธรรมาสก็เทศเป็นเรื่อง เป็นเรื่องนิทานเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องชาดกเรื่อง อย่างต่างๆนั่นแหละเนี่ยโยมเคยฟังนั่นแหละอ่าโทรมาเลยโยม อาตมาบอกไม่ผิดหวังแน่นอน ใครโทรก่อนคนนั้นก็จะได้ก่อนใครโทรหลังก็ได้หลังไปตามคิว เพราะว่างานมันจะซ้ำกันมื้อเดียวกันส่วนมากงานโยมที่จัดงานเนี่ยจัดมื้อเดียวกันเบิดเลย เวลาต้องการอยากได้อาตมาไปเทศก็บ่ได้ไปก็ชิกะ ก็ที่เครียดแน่ เอองานฉันคือบ่มา ให้ตัวแทนไปเขาก็โยมเจ้าภาพก็บ่ยอมรับประมาณนี้ แต่ว่าอาตมาปีนี้ผู้ใดโทรก่อนก็ได้ก่อนอาตมาสิไปแสดงให้ ไปสนองศรัทธาให้กับญาติโยมเต็มที่เลย แล้วก็จัดทีมงานใหม่ทีมเวิร์กด้วยทีมงานใหม่ อ่ามีทั้งพระคนหนุ่มมีทั้งเณรน้อยมีทั้งพระผู้เฒ่านะ เอาไปแสดงให้กับญาติโยมว่า ช่วงที่แสดงธรรมได้ก็ช่วงนี้แหละโยมช่วงที่มีกำลังเนี่ย มีพละกำลังแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งร่างกายสมบูรณ์ ที่สนองศรัทธาคณะสงฆ์ได้ที่สนองศรัทธาญาติโยมได้ ฉลองญาติโยมได้โดยแม่นว่า เฒ่าแล้วเฒ่านับมือเฒ่ามือแก่ชะเลชราการไปแล้วมันก็ไปเทศบ่ได้เด้ คันฮอดเจ็ดสิบแปดสิบไปแล้วอาตมาบ่ไปขึ้นธรรมะได้อายคน อาตมาก็สิเทศเว้าแต่ธรรมะอานิสงส์ให้กับญาติโยมฟังแค่นั้นล่ะ เทศได้บ่กี่ปีดอกนะญาติโยมมีงานก็ ติดต่อมาได้ทั้งล่างล่ะทั้ง <coughs> ใต้คลิปนั่นล่ะ นะ เอามาฟังกันต่อในเรื่องนรกสวรรค์ตอนสอง อาตมาก็สิบอกสู่ฟังไปเรื่อยๆเนาะ บอกเล่าแนวบอกไทยแน่น่ะเพราะว่าส่วนมากคนคนไทยหลายคนภาคกลางหลาย เจ้าวัดบรรยายโดยเจ้าวัดบ้านเชียนบนเด้อโยมเด้อเจ้าวัดบ้านเชียนบนตำบลสะขุดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โทรศัพท์ก็อยู่ใต้คลิปนั่นแหละ เขาบอกว่า อันเป็นเรื่องที่ควรทำความเข้าใจ กันในเบื้องต้น อาตมาก็ต้องออกตัวก่อนเด้อว่าคือสำหรับอาตมานี่ถือว่า <coughs> เรื่องนรกสวรรค์นี่เป็นเรื่องสำคัญ ขอที่ออกตัวไปก่อนนะออกตัว กับญาติโยมก่อนว่า คือเรื่องนรกสวรรค์นี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับอาตมานี่ เป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่กระนั้นอาตมาเองก็ขณะนี้ก็ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควรนะยังไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรนะในเรื่องนี้ กำลังค้นคว้าเรื่องพระพุทธศาสนาอยู่โยม แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้มาเน้นเรื่องนี้คือ คือว่า เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆว่ากันทีละขั้นทีละตอนนะ ปั่นไปเรื่อยๆนะทีละขั้นทีละตอน ความสำคัญ ของนรก หรือสวรรค์ ในแง่พระพุทธศาสนา โยมใดที่เคยฟังแล้วก็ฟังอีกนะยังไม่เคยฟังก็ฟังอีกว่า ความสำคัญของนรกหรือสวรรค์ ในแง่ พระพุทธศาสนา ทีนี้ หันไปพูดเรื่องนรก หรือสวรรค์ในแง่พระพุทธศาสนา นรกหรือสวรรค์มีความสำคัญแค่ไหน ศาสนาทุกศาสนามีเรื่องนรกหรือสวรรค์ เป็นเรื่องที่คนถามกันมาตลอดว่า มันมีจริงไหม เป็นอย่างไร ในประเพณีของเราเนี่ย ในประเพณีในประเพณีของเราก็มีการพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ นรกหรือสวรรค์ ในทางวรรณคดีก็ตามศิลปะศิลปกรรมก็ตาม ก็จะมีเรื่องนรกหรือสวรรค์ ไปเกี่ยวข้องด้วย เช่นเรื่องอะไรบ้างโยม เช่นเรื่องที่เขาวาดภาพ ตามฝาผนังโบสถ์ตามฝาผนัง ปูชนียสถาน ฝาผนังโบสถ์ไม่ใช่หรอกแต่ว่าฝาผนังศาลาเนี่ย ปูชนียสถานต่างๆอยู่ตามวัดน่ะนะโยมก็เห็นไหม ก็มีเรื่องเหล่านี้มากมายเลย แต่ว่า เราควรมาดูในแง่หลักการ ก่อนว่าเรื่องนรกหรือสวรรค์กับพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความสำคัญ เกี่ยวเนื่องกันแค่ไหนเพียงใด อาตมาบอก ได้บอกแล้วว่า นรกหรือสวรรค์เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่ ทีนี้มาดูในแง่พระพุทธศาสนาความสำคัญของนรกหรือสวรรค์เนี่ย ถ้าเทียบกับศาสนาทั่วๆไป มันลดลงไปหน่อย ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ก็คือศาสนาเป็น อันมาก นรกหรือสวรรค์เป็นจุดสุดท้ายแห่งการเดินทางชีวิต ของมนุษย์ใช่ไหมโยม เป็นหนทางที่เดินทางเส้นสุดท้ายของมนุษย์ บางศาสนาบอกว่านรกนิรันดร สวรรค์นิรันดร เช่นว่าเราอยู่ในโลกนี้มีชีวิตครั้งนี้ทำความดีความชั่วเมื่อตายไปวิญญาณจะไปรอจนถึงวันสิ้นโลก แล้วก็มีการตัดสิน ผู้ที่ควรได้รับรางวัลก็จะได้ไปอยู่สวรรค์ นิรันดรตลอดไป หรือผู้ที่ควรได้รับโทษก็จะถูกตัดสินให้ไปตกนรกนิรันดรในแง่นี้ นรกหรือสวรรค์เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะเป็นจุดสุดท้ายเป็นจุดหมาย ทีนี้ มามองดูในแง่พระพุทธศาสนา เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วความสำคัญของนรกสวรรค์มันจะ น้อยลงไป เอาสวรรค์ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการใครก็ต้องการความสุขใครก็ต้องการที่จะไปสวรรค์ เอาไปสวรรค์ก็แล้วกัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการสวรรค์ไม่ใช่จุดหมายของพระพุทธศาสนานะ จุดหมายของพระพุทธศาสนาบอกว่า มีสิ่งที่สูงกว่านั้น สิ่งที่สำคัญกว่าสวรรค์คือ อะไรโยมคือนิพพาน สวรรค์นี้ เมื่อไม่ใช่จุดหมายความสำคัญของมันก็จะน้อยลงไป เราจะปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาถ้าจะ ปฏิบัติให้แท้จริงให้ตรงตามหลักการเราก็บอกว่าไม่ใช่เพื่อจะไปสวรรค์ แต่เพื่อจะไป นิพพาน ใช่ไหม สวรรค์ก็เลยกลายเป็นเรื่องขั้นตอนที่อยู่ระหว่าง ความสำคัญของสิ่งที่อยู่ในระหว่าง ย่อมจะลดน้อยลดน้อยลงไปลงไปลงไป น้อยกว่าสิ่งที่เป็นจุดหมายสุดท้ายนี้อันนี้เรื่องเป็นเรื่องธรรมดาโยมนี่เป็นเรื่องธรรมดาทีนี้ ประการต่อไป นรกหรือสวรรค์ตามที่รู้กัน หรือพูดกันถึงกันอยู่เนี่ย เป็นเรื่องที่ได้รับหรือได้ประสบหลังจากตายแล้ว ศาสนาอื่นๆก็ว่าอย่างไหนว่าอย่างนี้นะ เมื่อตายไปแล้วจะไปตะไปตกนรกหรือสวรรค์ เป็นเรื่องชีวิต หน้าที่ เป็นเรื่องชีวิตหน้า ชีวิตที่จะไปเกิดหน้า ทีนี้จุดหมายในพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ บรรลุได้ในชาตินี้ เป็นสิ่งที่บรรลุได้ในชาตินี้ นิพพานสามารถบรรลุได้ในชาตินี้ตั้งแต่ยังเป็น ยังเป็นเป็นอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย สามารถบรรลุได้ในตอนที่เราเป็นมีชีวิตอยู่ตอนเป็นเป็นอยู่เนี่ย นี่เป็นแง่ที่สองที่ทำให้ความสำคัญของสวรรค์หรือนรก น้อยลงไป เราอาจจะบรรลุจุดหมายสูงสุดในชาตินี้แล้วเราก็ ไม่ต้องพูดเรื่องหลังจากตายแล้ว เรื่องนรกหรือสวรรค์ไม่ต้องมาเกี่ยวข้อง เห็นไหม ต่อไปข้อที่สาม นรกหรือสวรรค์ในพระพุทธศาสนาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในสารสังสารวัฏ คืออะไรโยมก็คือการเวียนว่ายตายเกิด สังสารวัฏมีการเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตของเราเดินทางไปในสังสารวัฏ มีหมุนขึ้นมีหมุนลงหมุนขึ้นแล้วก็หมุนลง ตกนรกแล้วก็ต่อไปตกนรกแล้วต่อไป ถ้าเรามีกรรมดีก็กลับไปขึ้นสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ คนที่เกิดเป็นพระพุทธพระพรหม อันนี้ด้วยอะไรโยมเพราะอะไรเพราะกรรมดี เป็นพรหมด้วยกรรมดีบำเพ็ญฌานสมาบัติต่อไปเมื่อสิ้นบุญแล้วเนี่ยกลับไปตกนรกเพราะมีกรรมชั่ว ในหนหลัง ก็ได้หมุนเวียนหมุนเวียนไปมาไปมาไปมาอยู่เนี่ย ฉะนั้นนรกหรือสวรรค์นี้ ก็เป็นเพียงส่วนที่หมุนเวียนในระหว่าง แล้วก็เป็นของชั่วคราว เพราะฉะนั้น ความสำคัญก็ลดลงเพราะเรามีโอกาสที่จะแก้ตัวได้มากใช่ไหมโยมนี้เป็นเรื่องที่เราควรทำความเข้าใจในเบื้องต้นเพื่อ จะได้เห็นฐานะของนรกหรือสวรรค์ในพระพุทธศาสนา ในแง่ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับศาสนา ที่ถือเรื่องนรกหรือสวรรค์ เป็นนิรันดร์เนี่ย เป็นสิ่งสุดท้ายที่มนุษย์จะประสบ มันก็จะมีความแตกต่างกันได้มากเมื่อทำความเข้าใจเบื้องต้นอย่างนี้แล้ว ก็พูดถึงเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง หรือเนื้อหาเนื้อหาเนื้อเรื่องเนื้อหาเนื้อหาเรื่องตัวนรกหรือสวรรค์โดยตรงนะในคลิปนี้อาตมาก็ขอฝากนะขอฝากให้โยมได้กดติดตามด้วยนะโดยตรง ก็จะไปกันประมาณสัก เอาสักยี่สิบนาทีนะโยมนะยี่สิบนาทีคลิปนี้เอายี่สิบนาทีเลย นะ แต่มันไลฟ์สดได้แต่อาตมาไม่ไม่ไม่ไลฟ์นะไม่ไลฟ์สดเพราะไลฟ์สดแล้วมันลงยาก <laughs> มัน <laughs> มันจะนานเกินไปเพราะมันลงยากเราจะสามโมงสี่ชั่วโมงอ่ะ เอาแค่ยี่สิบนาทีก็พอมั้งนะ ยี่สิบนาทีก็ถือว่าสุดยอดแล้วแหละเราฟังน่ะสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงน่ะ เอาสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงถือว่าเราได้ความรู้มากแล้วล่ะ ข้อพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนรกหรือสวรรค์ เอาละทีนี้มาพูดถึงเรื่องนรกหรือสวรรค์ เข้าสู่เนื้อหาเรื่องนรกหรือสวรรค์ มีแง่ที่ต้องแยกออกอีก สองอย่าง แง่ที่หนึ่งก็คือความมีอยู่จริงหรือไม่ นรกหรือสวรรค์มีจริงไหม แง่ที่สองก็คือท่าทีของชาวพุทธ หรือท่าทีของพระพุทธศาสนา ต่อเรื่องนรกหรือสวรรค์ นี้ต้องพูดทั้งสองแง่นะจะพูดแง่เดียวไม่ไม่พอนะ เพราะมันสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะพูดแง่เดียวไม่ได้มันต้องสัมพันธ์ซึ่งกันและกันต้องพูดสองแง่ รวมกันเลยนะ สำหรับพุทธศาสนานี้อาตมาขอพูดไว้ก่อนว่า เรื่องท่าทีตอนนรกสวรรค์เป็นสิ่งสำคัญมาก เราจะต้องวางท่าที ให้ถูกต้อง พูดเกริ่นไว้หน่อยว่าเรื่องนรกหรือสวรรค์จัดอยู่ในประเภทสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้สำหรับคนสามัญ ที่ว่าพิสูจน์ไม่ได้นี่หมายถึงทั้งในแง่ลบแง่บวก คือจะพิสูจน์ว่า มีก็ยังเอามาแสดงให้เห็น ไม่ได้ จะพิสูจน์ว่าไม่มีก็ยังไม่สามารถแสดงให้เห็นว่ามันไม่มี ให้มันเด็ดขาด พูดไม่ได้ทั้งสองอย่าง แต่บางคนอาจบอกว่าเมื่อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันไม่ ว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันไม่ไม่ได้ว่ามี มันก็ไม่มี ไม่ถูก การพิสูจน์ต้องพิสูจน์ด้วยอายตนะ สิ่งที่เห็นได้ สิ่งที่รู้ด้วยการเห็น ก็ต้องเอามาให้ดูด้วยตา สิ่งที่จะรู้ได้ด้วยการได้ยิน อันนี้ทำไงก็ต้องพิสูจน์ พิสูจน์ด้วย ต้องพิสูจน์ด้วยการเอามาทำให้ได้ยินเสียง เป็นอันว่าต้องพิสูจน์ให้ตรงตามอายตนะ จะพิสูจน์ว่าเสียงไม่มีไม่เสียงมีไม่มี จะพิสูจน์ด้วยตาได้ไหม ไม่ได้ พิสูจน์ว่ารถมีไหม พิสูจน์ด้วยหูก็ไม่ได้ ไม่ได้เรื่อง มันต้องตรงตามอายตนะกัน ทีนี้นรกหรือสวรรค์พิสูจน์ด้วยอะไรโยม พิสูจน์ด้วยตา ด้วยหู ด้วยจมูก ลิ้น กาย สิ่งพวกนี้ไม่ได้ พิสูจน์ไม่ได้ มันต้องพิสูจน์ด้วยชีวิต ก็คืออยู่ที่ใจนั่นเอง พิสูจน์ด้วยชีวิตของเราเนี่ย อยู่ที่ใจนี่เอง เราดูหลักง่ายๆ ไม่ต้องดู ไม่ต้องพูดลึกซึ้ง เราถือว่าจิตเป็นแกนของชีวิต เป็นตัวทำหน้าที่เกิด จะพิสูจน์เรื่องนรกหรือสวรรค์ ว่าตายแล้วไปเกิดหรือไม่ ก็ต้องพิสูจน์ด้วยจิต ทำไง ก็คือลองตายดู อ่า <laughs> ลองตายดู แล้วจะรู้ว่านรกมีจริงไหม ใช่ไหม ทีนี้พอบอก พอบอกว่าพิสูจน์ด้วยตา ก็ไม่มีใครยอม เพราะต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง จะให้คนอื่นพิสูจน์ไม่ได้ เราบอกว่าคนหนึ่งตายแล้ว เขาไปเกิดที่ไหนเราไม่รู้ ตัวเขาเป็นผู้พิสูจน์ เราเป็นผู้แต่ เราเป็นแต่ผู้ไปดู ใช่ไหม เหมือนเขาลิ้มรส แล้วเรารู้เขา แล้วเรารู้ แล้วเขา แล้วเราดูเขาลิ้มรสเนี่ย เราจะไม่รู้ได้อย่างไร เราจะไปรู้ได้อย่างไร ว่ารสมันเปรี้ยว มันเผ็ด มันเค็มอะไรเนี่ย เราไม่รู้หรอก เขารู้ตัวเองของเขาเอง เนี่ยเหมือนกัน นะ เขาจะรู้ของเขาเอง เรา เราไม่สามารถที่ไปรู้ได้ อย่างไรว่าเขารู้รสจริงหรือเปล่ามันไม่ได้ลิ้มรส เป็นแต่ดูเท่านั้นเองเราอะ แต่ในเรื่องของชีวิตนี้ ก็จะต้องพิสูจน์ ด้วยตัวจิต เมื่อจะพิสูจน์ด้วยการที่ต้องตายเราก็ทำไม่ได้ไม่มีใครกล้าทำใครเป็นมีใครกล้าทำลองตายไม่มีหรอก มีแต่คนโรคจิตใช่ไหมล่ะโยม เกิดปัญหาที่ติดอยู่ตรงนี้พิสูจน์ไม่ได้ นี่เป็นเรื่องเกร็ดแทรกเข้ามาเราจะต้องพูดกันต่อไปอีก เป็นอันว่าในตอนนี้พูดว่าเรื่องนรกหรือสวรรค์ เป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้ทั้งในแง่บวกแง่ลบ ว่ามีหรือไม่มี สำหรับสิ่งที่พิสูจน์ออกมาให้เห็นชัดไม่ได้อย่างนี้ ทางพุทธศาสนามีหลักให้ปฏิบัติคือการวางท่าทีเป็นสำคัญ เรื่องบางเรื่องถ้ารอให้พิสูจน์เสร็จ มนุษย์เลยไม่ต้องทำอะไร รอแบบพวกนักปรัชญาพวกนักปรัชญานี้จะเอา ให้รู้ความจริงเสียก่อน เช่นรู้ความจริงเกี่ยวกับโลกว่าโลกนี้เป็นอย่างไรแน่ มันเกิดอะไรมันจะไปอย่างไร พวกนักปรัชญาจะเถียงกัน ใช้สมองใช้สติปัญญาในการโต้เถียง เมื่อแจยังตอบเรื่องโลกและชีวิตไม่ได้เช่นด้วยวิธีอับ อภิปรัชญา แจก็ต้องเถียงกันต่อไป นี่แจก็เถียงกันมา ห้าพัน ปีแล้วโดยประมาณทีนี้ ถ้าแจจะต้องเถียงกันจนกว่าจะรู้คำตอบแล้วแจจึงจะปฏิบัติได้ เพราะแจบอกว่าเรายังไม่รู้ความจริงว่ามันเป็นอย่างไร เราจะไปปฏิบัติกับมันอย่างไร แจจะต้องรู้ แจจะต้องรอให้รู้ความจริงอันนั้นแล้ว จึงจะวางหลักปฏิบัติ แจตายไปแล้วกี่ครั้ง ต่อกี่ครั้ง จนกระทั่งลูกหลานเหลนแจเองก็ตายไปโดยยังไม่ได้ทำอะไร พระพุทธศาสนาบอกว่า สำหรับเรื่องนี้ สำหรับเรื่องนี้ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้มันสำคัญที่ปฏิบัติ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของการปฏิบัติ เรามีวิธีปฏิบัติต่อสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ให้ถือการปฏิบัติอย่างที่บอก เมื่อสักครู่นี้ว่าการวางท่าทีเป็นการสำคัญนรกหรือสวรรค์ก็อยู่ในประเภทนี้ การวางท่าทีหรือการที่จะปฏิบัติต่อมันอย่างไรเป็นเรื่องสำคัญว่า หรือเป็นเรื่องสำคัญกว่า จะเอาอย่างไรกับชีวิตนี้ เอาล่ะเป็นอันว่ามีเรื่องที่ต้องพูดสองแง่ คือแง่ว่ามันมีจริงไหม กับจะวางท่าทีต่อมันอย่างไร และเน้นแง่การวางท่าทีหรือการปฏิบัติ ที่นี่มาพูดถึงหัวข้อสองอย่าง เอาแง่ที่หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะ ในคลิปต่อไปก็กดติดตามให้โยมกดหัวใจแล้วกดติดตาม ฟังคลิปต่อไปในคลิปที่สอง เจริญพร